โอ้ งามงามงาม
ที่หักของเพิ่นบ่ล่ะนั่น ห้ามเกินห้าคน
โอ้ย นี่หมอกมาแล้ว
โอ้ เย็นดีแท้วะ
เออ หม่องเบิ่งตะเว็นนั่นเด้
เบิ่งตอนค่ำบ่ได้ติ บ่เบิ่งตะเว็น
หม่องเบิ่งตะเว็น ดาวมีไว้เบิ่ง พุ้นน่ะ โอ้ งามงาม
ปานหมอกนะ เออ โอ้ ข้อยย้าน
พุ้นน่ะ บ่เห็นหยังเลย ปาน ทะเลหมอกนี่ สัมผัสหมอก
ต้นบักลำไยบ่วะ ปื๊ด พุ้น แต่สาขามีทางใด
สาขามีทางพุ้น
เอาติ
อันนี้สิเป็นน้ำพอง
พุ้นเบิ่ง
อุดร
เออ เป็น
ทางนี้ขอนแก่น นั่นสารคาม
เป็นได สามราคา
สวยมาก โอ้ย สมกับดันด้นมาอยู่
สากมวย เอาไป อะไรครับ ขาวๆ นะ
หมอก หมอก ดูทะเลหมอก
เอาบ่แม่นผู้ใดดังไฟนึ่งข้าวติ
ใช่ หมอกเลยนี่
เอา นึกว่าเขาเจ้านึ่งข้าว
โน่นๆ ดู
โอ้ ป้า บ่ได้มานึ่งข้าวคักนึ่งข้าวแน่แท้
สวย สวย ขาวจากภาค
โอ้
โอ้ ทะเลหมอกเลยนี่ สวยมาก คุณน่ะ สวย สวย อุ้ย ขาว ดู ดู ดูข้างล่าง
ก็ดูอยู่นี่ล่ะครับ ป้า
เออ ไม่ต้องไปเลยเขาค้อน่ะ
เขาค้อนี่บักค้อหลายบ่ฮะ
แม่น